เตรียมขนหัวลุกพร้อมกันไปกับการเปิดโลกวิญญาณในการประชันเรื่องเล่าสยองจะเป็นอย่างไร ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
อ่ะผมแนะนำก่อนกันแล้วกันนะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะในการจะมาประชันความหลอนกันบนจอแก้วของเรานะในรายการปลากระป๋องส่องเรื่องผีนะครับถ้างั้นผมแนะนำฝั่งซ้ายก่อนกันแล้วกันนะนั่นคือน้องอาร์ตจิตวิญญาณครับสวัสดีครับอาร์ต
ครับสวัสดีครับพี่ป๋องสวัสดีครับสวัสดี
อันนี้คือยังไม่ตายใช่ไหม
ยังครับ
ไม่เห็นนามสกุลว่าจิตวิญญาณ
อ่ะเขามีเดี๋ยวต้องคุยกับเขานะอ่ะเดี๋ยวขอกลับมาทางด้านนี้ก่อนด้านขวาเรานะฮะก็คือน้องต้อมพุทธพาหลอนสวัสดีครับ
นี่ครับผมครับ
อ่ะโอเคทั้งสองท่านพร้อมนะนะอาร์ตพร้อมต้อมพร้อมนะนะครับเดี๋ยวเราจะมีหม้อฮะนี่หม้อนี่นะนะฮะแล้วก็จะมี ตุ๊กตานางรำอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวให้เชอรี่เนี่ยเป็นคนจับขึ้นมาว่าจะได้เรื่องของใครแล้วใครจะเล่าก่อนเล่าหลังนะพร้อมนะครับ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้วยการลำลำใส่
เชิญฮะ อ่ารำซะหน่อยสิ
เรื่องของใครจะมาก่อนอ่ะจกเข้าไปแล้วหนึ่งจับขึ้นมาอีกหนึ่งอ่ะเรื่องของใครคะเรื่องเลขให้ตายค่ะ
และเรื่องสยองเรื่องแรกที่จะได้เล่าก่อนในค่ำคืนนี้คือเรื่อง เลขให้ตาย โดยคุณต้อมพุทธพาหลอน จะน่ากลัวแค่ไหน ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
เลขให้ตายเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ผมเนี่ยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยในตอนนั้นนะครับย้อนกลับไปประมาณสัก เกือบสามสิบปีได้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดอุดรธานีครับผมก็ในสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อเป็นคนที่ชอบเล่นหวยอย่างหนักมากครับผมเรียกได้ว่าลมหายใจเข้าออกของคุณพ่อเนี่ยคือการซื้อหวย
อืม
หวยที่ท่านได้มาในสมัยนั้นเนี่ยท่านก็จะได้มาจากเกจิอาจารย์ชื่อดังในทางแถบนั้น อ่ะก็ไปขอมาบางทีก็จะขอมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยพิธีกรรมของแกเองก็จะเป็นพิธีกรรมการเอามีดเนี่ยไปถากตามเนื้อไม้
อ๋อ
แล้วก็เอาแป้งทาแต่แกเนี่ยจะชอบไปกันตอนกลางคืนนะ
อืม
แล้วก็จะมีการไปทำเป็นขันน้ำมนต์นะครับที่อ่าเป็นขันน้ำมนต์แล้วก็เอาเทียนหยดลงไปหยดลงไป เนี่ยแกก็จะทำอย่างเงี้ยของแกเนี่ยในชีวิตของแกที่ผ่านมาในตอนนั้นจน ช่วงหนึ่ง คุณแม่เนี่ยชวนคุณพ่อเนี่ยกลับไป เยี่ยมบ้านเกิดของคุณแม่ที่จังหวัดอุดรธานีก็ไปกันตอนนั้นก็ก็จะมีคุณพ่อมีแม่แล้วก็ผมแล้วก็พี่ชายกลับไปที่จังหวัดอุดรธานีพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ญาติของ คุณแม่นะครับตอนนั้นเนี่ยเขารู้กันดีว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาหวยชอบทำหวยมากในตอนนั้น ญาติที่อำเภอเนี่ยเขาก็ชวนชวนให้คุณพ่อเนี่ยไปทำหวยที่อำเภอของเขาที่นั่นเนี่ยมันมีเหมือนกับต้นโพต้นหนึ่งครับเป็นต้นโพขนาดใหญ่เลย แล้วก็จะขึ้นอยู่ตรงกลางทุ่งนา ลองนึกถึงกลุ่มของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งประมาณสักสิบคนเนี่ยเดินกันไปตอนทุ่มหนึ่งเพื่อที่จะไปตรงต้นโพต้นนี้เดินไปฝ่าความมืดต่างๆนะครับ ก็ไปกันโดยที่มีแค่กระบอกไฟฉายนำทางกันไปเดินไปเพื่อที่จะป้องกันพวกสัตว์เลื้อยคลาน จนกระทั่งมาถึงตรงต้นโพนะครับ ต้นโพเนี่ยมันจะเป็นป่าย่อมๆตรงด้านหน้าของต้นโพเนี่ยมันมีศาลไม้เก่าๆอยู่ศาลหนึ่ง ด้านในเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยเห็นแต่พวกหมากพลูแล้วก็พวกไอ้จานสังกะสีนะฮะวางเกลื่อนกลาดอยู่เต็มไปหมดเลยเหมือนกับว่าเคยทำพิธีกรรมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างตรงไอ้ศาลเนี่ยยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เท่าที่เคยฟังมานะครับเกี่ยวกับต้นโพต้นนี้เขาเล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีผู้ชายคนนึงเอาวัวเอาควายเนี่ยมาผูกแล้วก็ถูกฆ่าทิ้งอยู่ตรงจุดนี้แล้ววิญญาณเขาก็ไม่ไปไหนนะครับก็เลยหลอกหลอนชาวบ้านอยู่ตรงนั้นก็เลยทำการสร้างไอ้ศาลไม้เนี่ยเอาไว้ให้พอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะด้านหน้าเนี่ยคือตรงต้นโพต้นเก่านะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยลองนึกภาพตามให้ดีแล้วกันด้านหน้าเนี่ยคือต้นโพต้นเก่ามันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็เลยต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นพื้นที่ที่กว้างพอสมควรเลยคุณพ่อก็เลยจัดการเอาเสื่อเนี่ยปูตรงนี้แหละทำพิธีกรรมตรงนี้แหละ ระหว่างที่นั่งลงนะฮะกำลังที่จะท่องบทสวดมนต์ตอนนั้น อยู่ๆนะครับจังหวะแรกที่เกิดขึ้นเลยก็คือลมเนี่ยจะพัดเข้ามาแรงมากแรงเหมือนกับฝนว่าจะตกเลยตอนนั้น
อืม
มันเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับมันจะมีเสียงของตุ๊กแกเนี่ยดังขึ้นมาเตาะเตาะเตาะ พอตุ๊กแกเนี่ยร้องขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าตรงนั้นน่ะเงียบกริบเลยครับผมไม่มีลมพัดไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
อืม
คุณพ่อเนี่ยแกเคยบอกว่าเวลาที่ตุ๊กแกเนี่ยร้องออกมาเวลาที่เราไปทำไปทำหวยต่างๆในสถานที่แบบเนี้ยเสียงของตุ๊กแกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเสียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนที่ดูแลตรงจุดนั้นละกันจะเป็นการเหมือนกับบอกเอาไว้ว่าอ่ะอนุญาตนะนะให้สามารถที่จะเข้ามาขอโชคขอลาภได้ก็เลยจัดการ เอามีดอิโต้นะครับผม ล้างล้างด้วย น้ำมะพร้าวก่อน ล้างไปแล้วก็ถึงจะเอาเทียนพิธีกรรมเนี่ย
อืม
เอาหลบออกมา ระหว่างที่กำลังหลบออกมาตอนนั้นนะฮะทุกคนก็พานคุยจอแจนู่นนี่นั่นคุยไปคุยมาครับพี่อยู่ๆนะครับตรงด้านหน้าของศาลนะฮะ มันมีเสียงดังโครมลงมาโครมใหญ่เลยฮะ มันเหมือนกับเสียงของไม้ที่มันหล่นลงมาจากบนต้นโพน่ะร่วงหล่นลงมาใส่ศาลตรงนั้น ทุกคนคิดเหมือนกันเลยว่าศาลนี่พังชัวร์ๆเลยเพราะเสียงมันดังมาก อาจจะเป็นไม้ที่มันผุนะฮะหล่นลงมาทับศาล อ่าคนสองคนในสถานที่เนี่ย ที่มาด้วยกันเนี่ยก็เลยลองเดินไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงหน้าศาลศาลไม้เก่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะมันกลับไม่มีอะไรครับผม มันคือความว่างเปล่าคนสองคนที่เดินไปดูเนี่ยก็เดินเกาหัวกลับมาก็มันไม่มีอะไรนะตอนนั้นน่ะก็คือมันเริ่มอยู่ในบรรยากาศที่ทุกคนเนี่ยเริ่มหวาดระแวงกันแล้วเริ่มมีความกลัวกันขึ้นมาไม่เพียงแค่นั้นนะครับมันจะเป็นเสียงของคนที่เดินรอบไปรอบมานะฮะคือคนสิบคนเนี่ยเริ่มเข้ามานั่งนั่งนั่งอัดอัดอัดกันอยู่ตรงเสื่อเนี่ยด้วยความกลัวกันมันจะมีเสียงคนเดินแล้วโดยเฉพาะตรงตรงด้านหน้าของศาลเนี่ย คือเสียงนี่หนักมากเหมือนกับมีคนเดินวนอยู่ตรงหน้าศาลตรงนั้นเลยผมที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนนั้นก็โอ้ยเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วเหมือนกันเริ่มกลัวแล้วเหมือนกันเสียงนี้ก็ดังอยู่งั้นน่ะดังอยู่งั้นนะฮะรวมถึงบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรามองขึ้นไปบนต้นไม้นะครับต้นโพลองนึกถึงนะตอนคืนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับที่มืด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 เลยดูอะไรไม่ออกแต่สิ่งที่คนน่ะเห็นกันเหมือนกันเลยสิบคนคือ มันเหมือนลิงอะฮะลิงที่แบบพาดตัวไปพาดตัวมาท่ามกลางความมืดอยู่บนต้นโพคือเราเห็นเลยชัดเลยว่ามันไม่ใช่ลมที่แบบพัดเข้าไปโดนกิ่งไม้แล้วมันจะสั่นนะ แต่คือมันเป็นการลองนึกถึงสัตว์เวลาที่มันอยู่บนต้นไม้นะฮะเวลามันกระโจนออกไปอีกกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งไอ้กิ่งนั้นน่ะมันจะเขย่ามันจะสั่น นั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนน่ะเห็นกันเหมือนกันหมดเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ลมพัดแล้วนะแต่มันเหมือนกับตัวอะไรบางอย่างที่แบบกระโดดไปกระโดดมาอาจจะเป็นลิงก็ได้แต่โทษนะฮะลิงอะไรอ่ะมันจะมาอยู่ในสถานที่แบบนี้อยู่ตรงกลางทุ่งนาตัวเดียวมันมันคงไม่ใช่เรื่องอ่ะ จนกระทั่งคุณพ่อเนี่ยเอาเทียนเนี่ยมาส่องหวยจากตอนแรกที่ถากเนื้อไม้ไว้นะครับเอามาส่องดูหวย สิ่งที่เห็นตอนนั้นนะครับผม มันจะเห็นเป็นเหมือนกับเออผมขอสมมติแล้วกันนะ เป็นตัวเลขเจ็ดกับแปด คือมันจะซ้อนๆกันอะดูไม่รู้เรื่องหรอกเป็นเหมือนกับเนื้อไม้ที่มันช้ำๆแดงๆขุ่นๆหน่อยนึงทุกคนที่เห็นก็อ่ะ ตีตามความเข้าใจของตัวเองไปจนคุณพ่อเนี่ยบอกว่าอ่ะเห็นแค่นี้พอนะสองตัวเนี่ยพอละ คุณพ่อเลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะทำพิธีขอขอลากลับแล้วกันตอนนั้น ระหว่างที่คุณพ่อบอกว่าจะทำพิธีขอลากลับอยู่นั่นเองอะฮะมีหนึ่งคนในในสิบคนเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ยบอกว่าโอ้ยอุตส่าห์เดินมาตั้งไกลเนาะกลัวก็กลัว ให้สามตัวตรงบ่ได้บอก
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นครับพี่ ลมอะฮะที่พัดเข้ามาแรงกว่าตอนแรกพัดเข้ามาแรงจนผมเนี่ยเห็นกับตาเลยว่าเทียนในพิธีกรรมเนี่ยเทียนอย่างเงี้ยมันดับ มันดับคาตาเลยแล้วทุกคนก็อยู่ในความมืดแล้วก็โกลาหลกันแต่พอลมเนี่ยมันหายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเทียนมันกลับมาติดฟึบเหมือนเดิมเลย
อ
เหมือนืกับว่ามีคนเอาไฟไปจุด
ม
และพอเอาเทียนนะครับไปส่องดูตรงที่ถากเนื้อไม้จากตอนแรกเราเห็นเป็นเลขเจ็ดกับแปดแล้วกันเนาะซ้อนๆกันแต่คราวนี้ มันกลายเป็นตัวเลขที่เรียงชัดกันแบบเหมือนคนเอาปากกาเมจิกฮะสีแดงเนี่ยไปเขียนเลยเป็นหกเจ็ดแปดเรียงอยู่ในบรรทัดเดียวกันเลยเขาให้สามตัวตรงครับ คุณพ่อตอนนั้นน่ะหน้าถอดสีเหมือนกับว่าท่านเนี่ยวิตกกังวลต่อบางสิ่งบางอย่างในขณะที่คนที่มาด้วยสิบคนเนี่ยต่างพากันเฮลั่นเลยแบบโอ้ยศักดิ์สิทธิ์แท้เนาะนู่นนี่นั่นก็ว่านไปคุณพ่อก็เลยรีบตัดบทบอกว่าอ่ะพอแล้วพอแล้วให้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะพาทุกคนเนี่ยกลับบ้านกัน
อืม
จนขอข้ามมาในวันที่หวยเนี่ยใกล้จะออกแล้ว อยู่ๆอ่ะคุณพ่อเนี่ยโทรกลับมาหาญาติของแม่ที่จังหวัดอุดรธานีบอกว่า เฉพาะหวยงวดนี้เท่านั้นที่ห้ามซื้อห้ามซื้อเด็ดขาด จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยหวยงวดนี้ที่ห้ามซื้อแต่ไม่ได้บอกญาติทางฝั่งอีกอำเภอหนึ่งนะฮะบอกแต่ญาติฝั่งแม่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้หวยที่ให้มาเนี่ยหกเจ็ดแปดเนี่ยมันถูกตรงๆเลย มันถูกแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องโกงไม่ต้องกลับไม่ต้องทำอะไรกันเลย และญาติอีกฝั่งหนึ่งฮะที่อำเภอหนึ่งอ่ะถูกกันแทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้ตอนนั้น เรียกได้ว่าถูกหนักจนแบบสามารถซื้อรถกระบะได้คันหนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็หนึ่งปีหลังจากนั้นเนี่ยคนที่ถูกหวยกันตอนนั้นน่ะเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยรุ่งโรจน์มาก แต่พอหลังจากนั้นมานะฮะปีที่สองเนี่ยชีวิตเนี่ยมันดิ่ง
อืม
ดิ่งกันแบบ ไม่มีอะไรจับเลยฮะบางคนเนี่ยเข้าไปมีส่วนพัวพันกับยาเสพติดติดคุกก็มีในขณะที่บางคนหนึ่งในนั้นนะครับผมสิบคนน่ะมีคนหนึ่งครับผมที่ตายไป
อืม
ตายด้วยโรคนะฮะคนนี้ ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์เนี่ยผ่านมาแล้วสองปี อ่ะหลังจากเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยญาติทางฝั่งแม่เนี่ยก็ถามคุณพ่อว่าเอ้ย อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะหวยงวดนั้นน่ะทำไมถึงห้ามซื้อแล้วก็ทำไมลุงคนเนี้ยแกต้องตายด้วยเพราะว่าเนี่ยสาเหตุอย่างหนึ่งแหละ ที่ลุงคนนี้เขาตายเนี่ยญาติทางฝั่งอีกอำเภอหนึ่งเนี่ยเขาว่ากันว่าคุณพ่อผมเนี่ยไปไปรบกวนเหมือนกับเป็นผีผีผีเจ้าผีอะไรต่างๆไม่รู้ฮะแล้วก็อาจจะทำให้ญาติของแกคนนี้เสียชีวิตหรือเปล่าเขาก็เลยเนี่ยไม่ผมก็เลยไม่อยากจะพูดถึงชื่อของอำเภออ่ะเขาก็ว่างั้นคุณพ่อก็อ่ะเห็นว่ามันเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมาสองปีเนาะก็เลย อธิบายให้ฟัง พ่อผมเนี่ย เห็นว่าไอตอนที่มันขึ้นเป็นตัวเลขหกเจ็ดแปดเนี่ยทุกคนอ่ะเห็นกันเป็นหกเจ็ดแปดเป็นตัวแดงๆเหมือนกันหมดเลย แต่คุณพ่อผมเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นตัวเลขนั้น สิ่งที่คุณพ่อเห็นคือคำว่าตายครับพี่
อ
ต่อเต่าสืระอายอยักษ์เลย
ม
นั่นก็คือสาเหตุที่แกเนี่ยไม่เอาดีกว่าหวยงวดนี้ไม่กล้าเสี่ยงกับมันและในคืนนั้นนะฮะหลังจากที่แกกลับมาในตอนที่ทำหวยเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาถึงที่พักเนี่ยคืนนั้นนะแกฝัน แกฝันเห็นร่างดำๆคนหนึ่งนะฮะเข้ามาในความฝันแกคนคนนี้บอกกับคุณพ่อว่ากูให้สามตัวตรงแลกกับหนึ่งชีวิต
อืม
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเลขให้ตายครับพี่ครับผมครับ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้พี่ป๋องสมมติว่า แถวบ้านผมนี่แหละ ถ้าตรงไหนมันให้เลขแม่นน่ะ
อืม
อืม
มันให้แม่นไม่กี่ครั้งหรอก มันก็จะถูกทำลายโดย
ครับ อืม
อ๋อ
จ้างคนไปทำ
อ่า นะฮะถือว่าใช้ได้นะ
น่ากลัวน่ากลัวพี่
นะฮะเก็บไว้ในใจก่อนนะฮะเพราะเราเพิ่งฟังเรื่องของของต้อมไป
อีกเรื่องเดี๋ยวขอไปจบตรงนี้ว่าเป็นเรื่องอะไร
อ่ะเชิญสิจ๊ะ
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องชื่อว่าตัดสินใจผิดพลาดค่ะ
เอาละฮะอาร์ตครับ
อ่า คุณอาร์ต
อาร์ตจิตวิญญาณเด็กรุ่นใหม่นะฮะ
พักกันสักครู่ แล้วช่วงหน้ามาฟังเรื่องของนักเล่าอีกท่านหนึ่งดูบ้างครับว่า จะน่ากลัวสู้เรื่องเลขให้ตายของคุณต้อมได้หรือไม่ พักสักครู่เดียวครับ
เขาบอกว่ามีหัวผู้หญิงคนหนึ่งลอยอยู่กลางอากาศอะแล้วก็ก้มหน้าลงมามองแบบประจันหน้ากันอย่างเงี้ย